สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็ทำง่ายนะคะ แต่ว่าจะมี ซอสปรุงรสเยอะหน่อยค่ะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ อันนี้เราทำตัวน้ำเขาก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำมันงาค่ะ เหล้าจีนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วก็ซอสเขาเข้ากันหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ แช่ไว้ค่ะ ให้กุ้งเขามีรสชาติค่ะ กุ้งนะคะ เราก็เอาไปล้างนะคะ เราก็ใช้กรรไกรอะค่ะ กรรไกรทำครัวนะคะ ตัดตรงหัวเนี่ยค่ะ ตรงปลายเขาออกค่ะ เนี่ยค่ะ แช่ไว้ก่อนค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เราใช้กระทะเชฟลอนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ นิดเดียวพอค่ะ เปิดเตานะคะ แล้วก็ กระจายน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ รอเขาร้อนก่อนค่ะ พอเขาร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสามชั้นนะคะ หั่นลงไปค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นมันหมูก็ได้ค่ะ เราก็จะผัดหมูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะรีดน้ำมันเขาออกมาค่ะ พอเขาเริ่มเกรียมนะคะ เราก็จะใส่ รากผักชีขิงนะคะ แล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ผัดเขาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำอะค่ะ ที่เราแช่กุ้งเอาไว้อะค่ะ ลงไปค่ะ ใส่แต่น้ำนะคะ พอเขาเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ พริกจีนลงไปนะคะ หรือว่าชวงเจียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นนี่ก่อนใช้นะคะ ก็ต้องแช่น้ำอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ สะเด็ดน้ำออกนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ จะได้ทานง่ายๆค่ะ เห็นน้ำเยอะๆ เดี๋ยวพอวุ้นเส้นเขาสุกนะคะ เขาก็จะดูดน้ำเข้าไปค่ะ น้ำก็จะแห้งค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ วันนี้ค่ะ กุ้งนี่เราจะไม่ ไม่แกะเปลือกนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าแกะเปลือกอะค่ะ เนื้อเขาจะไม่นุ่มค่ะ เอ่อ เปลือกเขาจะ เป็นตัวช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้นะคะ ถ้าใครใช้กุ้งตัวใหญ่นะคะ ก็ใส่กุ้งก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่วุ้นเส้นค่ะ แต่อันนี้เราใช้กุ้งตัวเล็กนะคะ น้ำเขาก็แห้งไปเยอะแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยค่ะ ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ผักนะคะจะเป็น ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำเขาจะแห้งค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ พอน้ำแห้งนะคะ เราก็ปิดเตาเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ จะได้แซ่บๆนะคะ ค่ะสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ